ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 53 เฉียวเฟิงได้ยินดังนี้มันก็รู้สึกสุดทน เฉียวเฟิงรับรู้ว่าพานลี่เด็กน้อยกำลังคิดอะไรเกินเลย ที่เป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะมันพูดจาคล้ายเกิดเรื่องใหญ่ หากแต่ที่ทำแบบนี้ก็เพราะติดนิสัยการเป็นทหารนักรบเชิงกลยุทธ์ในโลกเก่า ที่จะปฏิบัติการแต่ละครั้งต้องทำการให้รอบคอบ ห้ามมีคำว่าประมาท แม้ศัตรูจะอ่อนแอ ในโลกใบนั้นความประมาทเพียงนิดเดียวก็ถึงชีวิตได้ เพราะชีวิตของผู้คนเปราะบาง อาวุธปืนก็มีอานุภาพสังหารคนธรรมดาได้ดีเกินไป ต่างกับโลกใบนี้ที่อาวุธปืนช่างสามัญ เพียงแค่อยู่ในขอบเขตนักรบ อาวุธปืนก็แทบยิงไม่เข้าเนื้อแล้ว เด็กน้อยของข้า เจ้าไม่ต้องกังวลอะไรเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เดี๋ยวศิษย์พี่ก็กลับมา เพียงแต่วันนี้อาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ดีมาที่นี่ ศิษย์พี่ใหญ่แค่ไม่อยากประมาทเท่านั้น เด็กน้อยเจ้าดูแลท่านแม่ให้ศิษย์พี่ใหญ่คนนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวขากลับศิษย์พี่จะแวะซื้อของอร่อยที่เจ้าชอบกลับมาฝากดีหรือเปล่า พูดจบเฉียวเฟิงก็ลูบศีรษะพานลี่เบามือ พานลี่ยิ้มก่อนพยักหน้ารับอย่างไร้เดียงสา และทันทีที่นางพยักหน้ารับ ร่างของเฉียวเฟิงก็จางหายจากสายตานางในทันที เหลือเพียงฝุ่นควันจากอากาศที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของยอดฝีมือทิ้งเอาไว้ พาลี่ตกใจเล็กๆกับความรวดเร็วของศิษย์พี่ใหญ่ นางได้แต่ตะโกนเสียงดังลั่น หากแต่ตอนนี้แม้แต่เงาของเฉียวเฟิง นางก็ไม่อาจจะมองเห็นแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ท่านต้องสอนวิชานี้ให้ข้าด้วยนะ มันเร็วจริงๆ นี่ท่านแอบไม่สอนวิชาข้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมข้ายังหายตัวแบบท่านไม่ได้เลย พาลี่นางแอบบ่นตามหลังเฉียวเฟิง ช่วยไม่ได้หลังจากนางได้เห็นความรวดเร็วของวิชาตัวเบาของศิษย์พี่ นางแทบอยากจะเรียนมันบ้างในทันที เป็นอีกครั้งที่นางคิดศิษย์พี่แอบอุบอิบไม่สอนเคล็ดวิชานางอีกแล้วแน่ๆ เพียงครู่สั้นไม่กี่ร้อยอึดใจ ตอนนี้เฉียวเฟิงลอยอยู่เหนือบ้านตระกูลเจิ้ง จากการสะกดรอยตามคนรับใช้ของบุรุษซึ่งคาดว่าจะเป็นคนรักเก่าของท่านแม่ของตัวมัน เฉียวเฟิงตอนนี้มองไปยังผู้ชายนั้นโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นหรือรู้สึกตัวเลยเพราะด้วยวิชาพรางกายที่เจ้าหมื่นมารทิ้งไว้นั้น ร่างของเฉียวเฟิงที่ล่องลอยอยู่คล้ายไร้ตัวตน หากไม่ใช่ตัวตนระดับผู้สวรรค์หรือผู้ได้รับเศษเสี้ยวแห่งความเป็นเทพแล้ว ก็มีแต่เฉพาะผู้มีเคล็ดลับวิชาด้านการสังเกตระดับสูงโดยเฉพาะเท่านั้นจึงจะสังเกตเห็นและรับรู้ถึงตัวตนของเฉียวเฟิงตอนนี้ได้ นายท่าน ข้าได้ติดตามไปจนได้ที่อยู่ของสตรีผู้นั้นมาแล้วขอรับ ข้าได้เขียนแผนที่มาให้ท่านแล้ว นี่ขอรับ โปรดตรวจสอบ บุรุษผู้นั้นรับกระดาษแผ่นใหญ่ก่อนตรวจสอบ มันพยักหน้ารับ
ขอบใจเจ้ามาก มีสิ่งใดจะไปทำก็ไปทำเถอะ
เมื่อบุรุษผู้นั้นได้ที่อยู่ของเฉียวเฟิงและท่านแม่ ตัวมันก็นิ่งไปสักพักไม่พูดอะไร จนเวลาค่อยๆผ่านไปชั่วครู่หนึ่ง ไม่นานนักก็มีสตรีนางหนึ่งเดินมา เมื่อเฉียวเฟิงเห็นมันก็จำได้ทันที นางคือสตรีที่เดินเคียงคู่กับคนรักเก่าของท่านแม่ที่ย่านการค้านั่นเอง ท่านยังไม่ตัดใจอีกหรือ ตอนแรกข้าก็ไม่คิดจะสนใจเรื่องอดีตของท่านแล้ว แต่ในเมื่อนางมาถึงที่นี่ด้วยตัวเอง ท่านก็ควรที่จะตัดสินใจทุกอย่างเสียที บุรุษผู้นั้นได้แต่นิ่ง ไม่ช้าก็กำมือแน่น
ข้าตัดสินใจเรื่องนี้ไปนานแล้วอีนัว ใช่ ข้าตัดสินใจไปนานแล้วที่จะทิ้งนาง เจ้าก็รู้ว่าข้าเลือกเจ้า เจ้าคนเดียวเท่านั้น ไม่มีอดีตใดๆรั้งข้าได้
แล้วเหตุใดท่านจึงเป็นเช่นนี้ ท่านพี่ ข้าไม่ใช่คนโง่ ที่ย่านการค้าไม่ใช่ข้าไม่เห็นสิ่งที่ท่านกระทำ คำพูดของนางทำให้เฉียวเฟิงรู้เรื่องราวต่างๆได้ในทันที สตรีนางนี้นางไม่ธรรมดา นางรู้จักพูดและมีปัญญาไม่น้อย
งั้นหรือ เจ้าจะให้ข้าทำเช่นไร
ฆ่านางซะ หรือไม่ก็ทิ้งทุกอย่างที่มีตอนนี้ ทิ้งข้ากับลูกของเราไปใช้ชีวิตกับนางนั่น และก็เด็กหนุ่มนั่นที่อยู่ข้างๆนาง นั่นเป็นลูกของท่านหรือ มันช่างดูน่าสงสารยิ่งนัก เมื่อบุรุษได้ยินคำนี้มันก็มีท่าทีตกใจเล็กน้อย ก่อนจะทำท่าทีครุ่นคิด ก่อนจะรีบตอบกลับ
นั่นไม่ใช่ลูกของข้ากับนางแน่นอน
ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านพี่ สตรีรักเก่าของท่าน นางคงต้องมีชีวิตที่ยากลำบากมากสินะ เมื่อขาดท่าน คงต้องใช้ร่างกายทำงานอย่างหนัก บางทีอาจจะเป็นงานอย่างเช่น นางพูดลากเสียงแล้วมองจิกไปที่บุรุษตรงหน้า และพูดอีกประโยคที่ขาดไปด้วยความโกรธ งานชั้นต่ำของสตรีนางโสเภณีที่มีราคี บุรุษผู้นั้นมันได้แต่ยืนนิ่งไม่ตอบสิ่งใด ราวกับว่าตัวเองไร้ซึ่งอำนาจใดๆในสถานที่แห่งนี้ เฉียวเฟิงมองลงไปและได้ยินทุกเรื่องราวอย่างละเอียดของคนรักเก่าของท่านแม่ของมัน มันผู้นี้ได้เลือกจะทอดทิ้งท่านแม่ เพื่ออำนาจวาสนาและได้มาแต่งงานอยู่กินกับสตรีตระกูลใหญ่ที่มีฐานะ ช่างน่าสงสารท่านแม่ของตัวมันยิ่งนัก ที่ได้แต่งงานกับบุรุษไร้น้ำใจเช่นนี้ ภายนอกก็ดูสง่างาม หล่อเหลาสมบุรุษอยู่หรอก แต่เส้นทางชีวิตที่มันผู้นี้ได้เลือกเดินนั้น กลับเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความน่าละอายใจ และผิดบาปต่อสตรีผู้หนึ่ง นอกจากนั้นอาจจะยังผิดต่อมารดาที่จากไปของตัวมันอีกด้วย เฉียวเฟิงจำได้ถึงคำบอกเล่าของท่านแม่เกี่ยวกับท่านย่าของตัวมันที่ท่านแม่ดูแลนางจนสิ้นชีวิต ทำให้ตอนนี้เฉียวเฟิงได้แต่สมเพชบุรุษที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้ ตอนนี้ท่านไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ข้าได้ตัดสินใจทุกอย่างแทนท่านแล้ว ข้าได้สั่งให้คนของข้าไปเล่นสนุกกับนางเล็กน้อย ก่อนที่จะปลิดชีพของนางเสีย นางดูงดงามไม่น้อยจริงๆ สามีข้า ท่านช่างตาถึงในการเลือกสตรีตกแต่ง <laughs> สีหน้าของนางเวลาที่พูดนั้น ดูช่างเต็มไปด้วยความสุข หากแต่มันกลับดูน่ารังเกียจเหลือเกิน ในสายตาของเฉียวเฟิง ไม่ช้าเมื่อเฉียวเฟิงได้ยินดังนี้มันก็รู้สึกสุดทน หากแต่สตรีนางนี้เพียงแค่หาทางขับไล่ท่านแม่และตัวเฉียวเฟิง ตัวเฉียวเฟิงมันจะไม่ทำการใดๆ เพียงต่างคนต่างอยู่ หรืออย่างมากอาจจะสั่งสอนไอ้บุรุษไร้หัวใจนี้บ้างก็เท่านั้น แต่สตรีนางนี้กลับแสดงจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต เพียงเพราะท่านแม่ของตัวมันเป็นคนรักเก่าของสามีรักของนาง นางกลับตัดสินใจลงมือฆ่าผู้อื่นได้โดยง่ายเช่นนี้ ช่างเป็นสตรีที่โหดร้ายและเหี้ยมยิ่ง เพราะในการสังหารนางยังเลือกใช้วิธีที่โหดเหี้ยมอำมหิตต่อสตรีเพศด้วยกัน เลือกทำลายเกียรติของสตรีไม่ใช่แค่เพียงการฆ่า หากชีวิตเก่าก่อนของเจ้าหมื่นมารรู้ว่า มารดาของตัวมันถูกผู้อื่นฆ่าตายด้วยวิธีต่ำช้าเช่นนี้ ความโศกเศร้าของเจ้าหมื่นมารจะมีเพียงไรเฉียวเฟิงขบคิด หากแต่ณตอนนี้สตรีชั่วช้าผู้นี้นางมิได้รู้ตัวเลยว่า ด้วยคำพูดไม่กี่คำของนางนั้น ได้ทำให้ชีวิตของนางได้ถึงที่สุดแล้ว เฉียวเฟิงยืนนิ่งและฟังเรื่องราวต่ออย่างไร้กังวล นั่นเพราะที่บ้านของมันตอนนี้มีพานลี่อยู่แล้วทั้งคนณที่ตรงหน้า เฉียวเฟิงดูจากศักยภาพของสตรีผู้นี้แล้ว คงได้แต่ส่งคนที่มีความสามารถได้อย่างมากก็แค่ผู้มีฝีมือระดับขั้นสูง อย่างมากเต็มที่ที่สุดก็ระดับนักรบขั้นต้น ไม่ถึงระดับนักรบขั้นสูงอย่างแน่นอน เพราะแม้แต่บุรุษตรงหน้าของเฉียวเฟิง มันก็เป็นเพียงระดับนักรบขั้นเก้า ซึ่งน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับพานลี่ เฉียวเฟิงมันคิด
ข้าไม่ได้รักนางแล้ว เจ้าจะทำอย่างไรก็เชิญ
บุรุษใจทรามกล่าวจบ สตรีใจทรามก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ดีที่ท่านคิดได้ว่าต้องเลือกใคร ชีวิตของท่านเป็นของข้าตั้งแต่18 ปีที่แล้ว แล้วจากคนติดตามคุ้มกันธรรมดา ถ้าไม่ใช่ข้า ท่านจะมีชีวิตที่ดีอย่างทุกวันนี้หรือ อย่าให้ข้าเห็นท่านทำหน้าแบบวันนี้อีก หน้าตาที่บอกว่าท่านนั้นรักใครมากกว่าข้า นางตะโกนพูดใส่หน้าบุรุษ สิ้นเสียงคำพูดของนางในค่ำคืนราตรีที่มีแสงจันทราส่องสว่าง และหมู่ดาวรายล้อมทั่วท้องนภาเช่นนี้ ร่างของเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผลค่อยๆปรากฏ มันลอยตัวลงมาอย่างช้าๆพร้อมกับคำพูด ฟังนิยายเสียงก่อนใครกดติดตามค่ะ